กินข้าวอย่าลืมกินข้าวเติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่า เติมวิตามินข่าว
วิตามิน1และวิตามิน2มีเหตุเครื่องบินตกขอเจ้าหน้าที่กำลังเสริมเพื่อค้นหาหลักฐานที่สำคัญของสาเหตุเครื่องบินตกด่วน
สวัสดีครับ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ข่าวใหญ่แล้วนะครับ เนื่องจากว่ามีอุบัติเหตุเครื่องบินตกครับ เครื่องบินตกเราจะทำอย่างไรครับ วันนี้พี่ซุปจะขออาสาสร้างความเข้าใจเสริมภูมิต้านทานเพิ่มต้นทุนชีวิตจากปรากฏการณ์ข่าวเครื่องบินตกครับ สาเหตุที่ทำให้เครื่องบินตกนั้นอาจจะมาจากหลายสาเหตุครับ เช่น เรื่องสภาพอากาศพายุฝนตกหนักมีหมอกหนาหรือเรื่องเครื่องยนต์ เช่น เครื่องยนต์ขัดข้องสัญญาณนำทางหายไม่สามารถติดต่อหอบังคับการบินได้ หรืออาจเกิดจากมนุษย์นั้นก็คือนักบินไม่ชำนาญในการบิน หรือไม่ก็เกิดจากการจี้เครื่องบินก็เป็น้ได้ครับ
เจอแล ว อยู่ตรงนี้นี่เองหลักฐานก็แท้จริง พี่ซุปครับช่วยผมหน่อยครับ
ครับ เอาละครับ เจอหลักฐานชิ้นสำคัญแล้วครับ นี่ก็คือคุณกล่องดำครับ ผู้บันทึกเรื่องราวเหตุการณ์เครื่องบินตกในครั้งนี้ครับ
ฉันคือคุณกล่องดำฉันรู้ความลับของเหตุการณ์ครั้งนี้
กล่องดำก็คืออุปกรณ์ชิ้นสำคัญของเครื่องบิน ผลิตขึ้นจากวัสดุพิเศษทนทานต่อการบุบสลายไฟไหม้และจมน้ำได้เป็นอย่างดีครับ ซึ่งในเครื่องบินแต่ละลำจะมีกล่องดำประจำอยู่เครื่องละ 2 กล่องครับโดยกล่องแรกเรียกว่า Flight Recorder ใช้สำหรับบันทึกข้อมูลการบินครับ
ฉันก็จะบันทึกเรื่องความสูง ความเร็ว ทิศทางและการไหลเวียนของเชื้อเพลิงด้วย
โอ้และสำหรับกล่องที่2นะครับจะทำหน้าที่บันทึกเสียงการสนทนาของนักบินและลูกเรือตลอดการเดินทางครับ ไหวไหมคุณกล่องดำ
ที่เขาเอาฉันมาไว้ที่หางเครื่องบินเนี่ยนะ
โอ้
เพราะส่วนหางเครื่องบินคือที่ที่ได้รับการเสียหายน้อยที่สุด ฉันสามารถทนความร้อนทนความเย็นได้ เพราะฉันแข็งแรงนั่นเอง
ถูกต้องแล้วครับชั้นนอกสุดของคุณกล่องดำเนี่ยนะครับโอ้โหแข็งแรงแบบนี้ครับเป็นเพราะว่าทำมาจากฉนวนทนความร้อนสูงผสมอยู่ในแผ่นสแตนเลสหนา 0.25 นิ้วกันสนิมได้เป็นอย่างดีครับชั้นที่2ตรงนี้นะครับทำมาจากซิลิก้าแห้งที่มีความแข็งแรงเหมือนแผ่นยิปซัมหนา 1 นิ้วเป็นฉนวนทนความร้อนสูงป้องกันไม่ให้ไฟไหม้หลังเกิดอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดีครับ ส่วนปอนมานี้นะครับก็คือชั้นที่3ครับชั้นนี้คืออลูมิเนียมบางๆเพื่อป้องกันการกระแทกภายในและเมื่อเราแกะออกมาอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้ครับสำคัญมากเลยครับเป็น memory ที่ใช้จดจำข้อมูลทุกอย่างไว้นะครับแล้วก็ยังมีเจ้านี่ครับมีคุณสมบัติพิเศษในการส่งสัญญาณคลื่นเสียงหรือเรียกว่า pinger อีกด้วยสามารถส่งสัญญาณมาให้เรารับทราบได้นะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลอยู่ลึกไปในน้ำไกลถึง4 กิโลเมตรครับ
พี่ซุปครับ
ครับผม
ผมตรวจสอบสาเหตุเครื่องบินตกเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วยังไงครับ
อ๋อ เดี๋ยวผมจะนำกล่องดำไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่อเมริกาต่อไปครับ
แล้วจะไปยังไงครับอเมริกาเนี่ยครับ
อ๋อ เดี๋ยววินมอไซค์มารับไปสุวรรณภูมิครับ
มอไซค์เลยเหรอเอาเชิญไปครับเอากล่องดำไปเลยครับ
ครับ เอาคุณกล่องดำไปกันครับ
โชคดีนะคุณกล่องดำนะโชคดีนะโชคดีนะครับโอ้โหนั่งวินมอเตอร์ไซค์นะครับกล่องดำนะครับจะถูกนำเอา memory ที่อยู่ข้างในไปเข้าเครื่องอ่านเพื่อหาสาเหตุของเครื่องบินตกจากผู้เชี่ยวชาญด้านกล่องดำที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและใช้เวลาอย่างน้อย2 สัปดาห์เพื่อทราบสาเหตุทั้งหมดในอุบัติเหตุเครื่องบินตกแต่ละครั้งเห็นไหมล่ะครับว่าแม้เครื่องบินจะเป็นยานพาหนะที่ปลอดภัยที่สุดในโลกแล้วแต่ก็ยังเกิดอุบัติเหตุได้เสมอดังนั้นไม่ว่าเราจะใช้พาหนะแบบใดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่าเครื่องบินจำไว้เสมอว่าต้องปฏิบัติตามคำสั่งและคำเตือนอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับต้องคาดเข็มขัดนิรภัยครับด้วยรักจากใจวิตามินข่าวครับ มาสมัครเป็นสมาชิกวิตามินข่าวกันดีกว่าครับติชมรายการและร่วมสนุกกับคำถามประจำสัปดาห์ลุ้นรับกระเป๋าเป้น่ารักน่ารักจากรายการวิตามินข่าวสัปดาห์ละ5 รางวัลครับกิน สวัสดีครับ
อย่าลืมกินข้าว
พี่ซุปครับ
ครับครับ
ขอค่าวินมอเตอร์ไซค์10 บาทครับ
เอางี้เลยเหรอ
ขอบคุณครับ
โอ้ไม่มีตังค่ามอเตอร์ไซค์อะไรเนี่ย
วิตามินข่าว